สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน อันนี้พิทักษ์นาแซงก็ไม่ได้ลงคลิปโซลาร์เซลล์นานพอสมควรแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คือจะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตว่าเราได้แผงโมโน สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์มาใหม่นะครับ ซึ่งแผงโมโนเนี้ยเราเอามาใช้ กับอินเวอร์เตอร์ตัวเดียว แล้วก็ เป็น charger คู่นะครับ เป็นใช้ charger สองตัวนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มแผงนะครับ เพราะว่า ตัวแผงที่ใช้อยู่เป็นแผงสี่แผงของ เป็นแผงโพลีสี่แผงนะครับ ซึ่งช่วงนี้แดดก็ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ก็เลย คิดว่าใช้ไฟในร้านเยอะนะครับ ก็เลยจะเพิ่มแผงอีกสักสองแผง ตอนนี้เราได้แผงโมโนมาอีกหนึ่งแผงก็เป็นห้าแผงนะครับ แนะนำการใช้ charger สองตัวเลยนะครับ ก็คือ charger ตัวแรกนะครับเป็น เอ็ม พี พี ที ตัวนี้เนาะ Power เอ็ม อาร์ นะครับ ตัวนี้ใช้สี่แผงนะครับ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ สี่แผงเป็นโพลีนะครับ ซึ่งถ้าแนะนำก็อยากให้ คิดว่าใช้เป็น โมโนจะดีกว่านะครับ ส่วนมากเขาก็รู้กันแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากลอง เพราะว่าผมเห็นว่าโพลีมันอาจจะใช้แบบในแดดแรงๆบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ลอง คือคืออันนี้คือลองใหม่หมดเลยนะครับ ที่เห็นระยงระยางอย่างเงี้ยคือเราต่อแล้วเราเข้าใจง่าย เราทำเองเป็นมือใหม่ แล้วก็ดู YouTube ไปด้วย แล้วก็ต่อไปด้วยนะครับ สายสองเส้นนะครับ ตัวสี่เส้นแรกนะผมใช้สี่แผงแรกนะครับ ใช้เป็น สายหก square mil นะครับ ทีนี้สายที่สองเนี่ยผมใช้เป็นสี่ square mil เพราะว่าผมตั้งใจจะใส่โมโนเพิ่มอีกแค่สองแผงนะครับ ให้เป็นหกแผงในระบบ ระบบนี้นะ ในระบบตัวนี้นะครับ ในระบบตัว อ่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อจะใช้ไฟในร้านผมก็เต็มที่ก็น่าจะใช้ประมาณสักพันนิดๆนะครับพันพันกว่าวัตต์นิดๆแต่ช่วงนี้แดดไม่มี เราก็จะใช้ถ้ามันเหลือเราก็จะเก็บลงแบตเตอรี่นะครับ อยู่ด้านล่างเนาะ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็นแบต บี วาย ดี นะครับร้อยสามสิบห้า แอมป์แอมป์นะครับ เจ็ดเซลล์เนาะ เราเดินสายเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้าตัวสวิตช์โซล่านี่ตัวเดียวนี้นะครับ ตัวเดียวกันเนาะ ทีนี้แยกอีกแยกหนึ่งสายเข้า Power เอ็ม อาร์ นะครับ แล้วอีกหนึ่งสายเนี่ย เราเดินตรงมานี่เลยนะครับ มาเข้าตัวนี้ กันฟ้าแล้วก็ ตัว เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ ตัวนี้เราจะใช้เป็นโมโนสองแผงนะ ซึ่งตอนนี้ใช้หนึ่งแผงนะครับ เข้า charger ตัวนี้นะครับ charger ตัวนี้ก็คือเป็น เอ็ม พี พี ที เหมือนกันนะครับ หกสิบ แอมป์เหมือนกัน หกสิบ แอมป์เหมือนกัน อ่า แต่เราจะ คนละยี่ห้อนะครับ ตอนแรกผมก็รู้สึก ไม่สบายใจว่าเห็นพี่เขาบอกว่าให้ใช้เป็นยี่ห้อเดียวกัน เป็นสเปคเดียวกันเนาะ แต่เราก็นั่นแหละอยากลอง ตัวนี้ตัวนั้นซื้อมา สองพัน นะครับ ส่วนตัวนี้ซื้อมาประมาณ สี่ร้อย นะครับ เราก็อยากงบน้อยด้วย อยากลองดูด้วย ก็เลือกที่ดีที่สุดของสเปคเล็กๆนะครับ อ่า ลองดูว่าได้สองแผง อันนี้ใส่เป็นแล้วหนึ่งแผงนะครับ ก็ใช้งานดีนะครับ เข้ามา ก็มาเพิ่มวัตต์ให้ ต่อเข้ามา นี่นะครับ คนละอันนะฮะ เบรกเกอร์คนละตัวนะ แล้วต่อเข้าตัว main breaker ของแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยเบรกเกอร์แบตเตอรี่ตัวใหญ่นี่นะ ต่อเข้าด้วยกันหมดเลยนะครับ รวมมันก็จะดึงไฟไปใช้นะครับ ที่เหลือก็จะลงแบตเตอรี่นะครับ ลงลงมาชาร์จแบตเตอรี่นะ อ่าตอนนี้มี หกร้อยวัตต์นะฮะ ส่วนตัวนี้แผงเดียวก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ไม่ถึงสองร้อยวัตต์เนาะ เออเพราะแดดมันไม่แรงนะครับช่วงนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะก็เลยมาดูว่าแผงโมโนกับแผง โพลี อ่าใช้ด้วยกันทำยังไง แล้วก็ ตัว charger ใช้ charger สองตัวทำยังไง นะครับ ใช้ได้ไหมอ่านี่นี่ตอบให้ดูแล้วนะครับว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ นี่ฮะต่อเข้ามาเลย ต่อปกตินะครับ ก็แค่คนละสายเนาะแค่เดินเดินสายคนละสายนะครับ แผงคนละส่วน แต่มาใช้ในอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตัวชาร์จตัวเดียวกันนะครับนี่ครับเข้ามานี่เหมือนกัน นี่เข้ามานี่เหมือนกันนะ สายจะระยงระยางนิดหน่อยก็ซึ่งไม่มีอะไร ซับซ้อนนะครับ สายตัวนี้มาก็เข้านี่เลยนี่ เขาผ่านเบรกเกอร์ก็เข้ามานี่นะครับ เข้ามานี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันผ่านเบรกเกอร์โค้งเข้ามาแค่นั้นเองครับ มาใส่นี่แล้วก็ย้อนลงมาข้างล่างนี่ อ่า เพราะว่ามันหมุนน็อตยากนะผมก็เลยใส่บน แล้วอันนี้ก็ขึ้นไปอินเวอร์เตอร์แค่นั้นเองครับ แล้วก็ออกมาก็ใช้ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เอ่อคนละสเปคคนละยี่ห้อก็ใช้ได้นะครับ ตัว charger สองตัวนี้นะ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าขนาน charger นะครับ ตอนแรกผมก็แอบหวั่นๆเนาะ ตอนนี้ก็ชาร์จแบตด้วยนะครับ ชาร์จแบตลำโพงด้วย ชาร์จแบตเครื่องดูดฝุ่น แบบชาร์จแบตด้วยนะ ชาร์จไปด้วยนะครับ ตัวนี้ชาร์จได้นะ แต่ตัวนั้นชาร์จไม่ได้นะครับ ชาร์จได้จริงนะครับ ผมชาร์จใช้ประจำเลย ทั้งทั้งตัวเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ตัวลำโพง ชาร์จ power bank ชาร์จอะไรเงี้ยผมก็มาชาร์จไปนี่เนาะ ก็สรุปแล้วก็ใช้ได้นะครับ คนละยี่ห้อคนละสเปค แค่เป็น เอ็ม พี พี ที เหมือนกัน เนาะแล้วก็เราก็ปรับโวลต์ชาร์จไว้ที่เท่าๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ มีอะไรสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ